สาแต่ทุกสาแต่ทุกการพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด เราจะใช้ช่วงเวลานี้ที่จะนมัสการพระเจ้า และใช้ช่วงเวลาแห่งการนมัสการพระเจ้า อธิษฐานในเวลาเช้าแสดงความไว้วางใจในพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าศัตรูของข้าพระองค์ทวีมากขึ้นเหลือเกิน คู่อริมากมายเหล่านั้นกำลังลุกขึ้นต่อสู้ข้าพระองค์ เขากำลังกล่าวถึงข้าพระองค์ว่าในพระเจ้าไม่มีทางรอดสำหรับเขา แต่ข้าพระแต่ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นโล่ล้อมรอบตัวข้าพระองค์ ปกป้องศักดิ์ศรีของข้าพระองค์ และทรงเป็นผู้ที่ชูศีรษะของข้าพระองค์ไว้ ข้าพระองค์ร้องทูลพระเจ้า พระองค์ตรัสตอบข้าพระองค์จากภูเขาอันบริสุทธิ์ของพระองค์อาเมน ฮาเลลูยา เราจะนมัสการพระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงอยู่เหนือชนชาติทั้งหลาย ฮาเลลูยา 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 เราสรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยา สรรเสริญพระบิดาเจ้า สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา แล้วว่า ได้นะคะ อ่าว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเหนือทุกชนชาติ ฮาเลลูยา ทรงเป็นพระเจ้า
เหนือฟ้าสวรรค์ทรงบัญชาคืนวัน พระทัย
พระเมตตาอยู่เหนือชีวิตเรา
พระเมตตา ลาที่ข้าหวังพระองค์เป็นกำลัง ข้าขอ พระเยซูก็ทรงครอบครองคำร้องพระนามพระองค์พระทรงเมตตา ข้าได้เห็นพระสิริ แห่งฟ้า แผ่นดิน
ทรงเป็นพระเจ้าเหนือทุกชนชาติ
ทรงเป็นพระเจ้าเหนือทุกชนชาติ อำนาจเหนือฟ้าสวรรค์ วันนามพระทัย พระเมตตาอยู่เหนือชีวิตข้าพระองค์ ศิลาที่ข้าหวังพระองค์เป็นกำลังที่ ข้ารอคอย
พระเยซู
พระเยซู ขอทรงครอบครองข้ารอ พระนามพระองค์ เมตตา ให้ข้าได้เห็นพระสิริ ฟ้า
พระองค์ทรงเหนืออยู่ทุกชนชาติ
เหนือทุกชนชาติ มีอำนาจเหนือฟ้าสวรรค์ทรงเป็นพระ วันไปตามพระทัย พระเมตตาอยู่เหนือชีวิตข้าพระองค์เป็นศิลาที่ข้าหวังพระองค์เป็นกำลังที่ข้ารอคอย
พระเยซู
พระเยซู ขอทรงครอบครองพระรำร้องพระนามพระองค์ ตาให้ข้าได้เห็นพระสิริ ฟ้าทั่วแผ่นดิน
พระเยซู
พระเยซู ขอทรงครอบครองพระรำร้องพระนามพระองค์ขอทรงเมตตาให้ข้าได้เห็นพระสิริ ฟ้าทั่วแผ่นดิน
พระองค์ทรงเป็นผู้ครอบครองทุกสิ่ง
เหนือทุกชน ทรงบัญชาคืนวันไปตามพระทัย พระเมตตาอยู่เหนือชีวิตข้าพระ ลาที่ข้าหวังพระองค์เป็นกำลังที่ข้ารอคอย
พระเยซู
พระเยซู ขอทรงครอบครองพระลำร้อง พระนามพระองค์โปรดทรงเมตตาให้ข้าได้เห็นพระสิริ ส่องฟ้าทั่วแผ่นดิน
ทรงเป็นพระเจ้าของพวกเรา
ทรงเป็นพระเจ้าเหนือทุกชนชาติ มีอำนาจฟ้าฟ้าสวรรค์ วันที่ตามพระทัย
พระเยซู
ที่ข้าหวังพระองค์เป็นกำลังที่ข้ารอคอย
พระเยซู
พระเยซูขอทรงครอบครองพระลำล้อพระนามพระองค์โปรดทรงเมตตาให้ข้าได้เห็นพระสิริ ส่องฟ้าทั่วแผ่นดิน
พระเยซู
พระเยซู ขอทรงครอบครองพระลำร้อ พระนามพระองค์โปรดทรงเมตตาให้ข้าได้เห็นพระสิริ ส่องเป็นฟ้าทั่วแผ่นดิน
พระสิริของพระองค์อยู่เต็มทั่วฟ้า
ฟ้า ทั่วแผ่นดิน พระสิริ เต็มแผ่นฟ้า
ใช่แล้วพระองค์เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยดวงใจของเรา และจากดวงใจเรานั้นจะก้องกังวานไปถึงโลกาทั้งฮาเลลูยาเราสรรเสริญพระองค์ เราจะมาเอ่ยและ ร้อย พระนามของพระองค์พระเยซูจากดวงใจของเราฮาเลลูยา
ไปไปทั้งโลกา
ข้าประกาศพระนาม
สรรเสริญพระองค์
พระเยซู พระเยซู พระเยซูและหนึ่งนามเดียวเท่านั้น
หนึ่งนามเดียวชนะความตายผู้ยกบาปมากมายให้คนทุกคน
พระเยซูพระเยซู พระเยซูเราร้องออกพระนามของพระองค์
ข้าจะร้องออกพระนามนักกินข้า พระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้า
ผู้ทรงครอบครอง
สวรรค์โลกาพระองค์คือราชาแห่งนิรันดร์กาลพระเยซู
พระเยซู พระเยซู
หนึ่งทางเดียวคือพระบิดาผู้ทรงไถ่เรามาจากความมืดมน
พระเยซู พระเยซู ร้องออกพระนาม
ข้าจะร้อง
ออกพระนามน่าเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่
มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเย
เยซูพระเยซูเป็นพระ
ออกพระนาม
พระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้า
จากดวงใจไปทั้งโลกาข้าประกาศพระนาม พระเยซู พระเยซูหนึ่งนามเดียว
หนึ่งนามเดียวชนะความตายผู้ยกบาปมากมายให้คนทุกคน
พระเยซู พระเยซู
ข้าจะร้อง
ออกพระนามน่าเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่ เปรียบดวงใจ พระเยซู พระเยซูข้าจะร้องออกพระนาม พระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้า
ทรงครอบครองสวรรค์โลกาพระองค์คือราชาแห่งนิรันดร์กาล
พระเยซู พระเยซู
หนึ่งนามเดียว หนึ่งทางเดียวเป็นพระบิดาผู้ทรงไถ่เรามาจากความมืดมน
พระเยซู พระเยซู ข้าจะร้องออกพระนามน่าเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่ ชีวิตเปลี่ยนดวงใจ
พระเยซู
พระเยซูพระเยซูพระเยซู
จะร้อง
ออกพระนาม
ผู้ยิ่งใหญ่
มอบชีวิต
เป็นดวงใจ
พระเยซู
พระเยซูพระเยซูพระเยซู
เป็นพระเจ้า
พระเยซู
พระเยซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้า
พระเยซูทรงเป็นพระเจ้า
พระเยซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้า
เราสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่และทรงเป็นพระเจ้าของเรา และพระองค์ทรงเป็นผู้เดียวเท่านั้น ซึ่งเป็นองค์สันติราชของข้าพระองค์ฮาเลลูยา เราสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา พระองค์ทรงเป็น องค์สันติราช ทรงช่วยข้ายาม ต้องการ ทรงเป็นความหวัง ผู้ฟื้นใจข้า ข้าจึงก้มกราบพระองค์ ทุกครั้งพระองค์เฝ้ามองอยู่ ทรงช่วยข้ารอดปลอดภัย
ข้าจึงนมัสการ ด้วยสุดใจ แทรกซองสรรเสริญพระองค์ พระองค์ผู้เดียวคู่ควรพระสิริ พระองค์ผู้เดียวสมควร สรรเสริญ เรานมัสการเทิดทูนพระบิดา เราปรารถนา อยากชมภาพพระ พระองค์ผู้เดียวคู่ควร พระสิริ พระองค์ผู้เดียวสมควรสรรเสริญ เพราะเรารักพระองค์ เราจึงยกพระนามพระองค์
องค์สันติราช
พระองค์ทรงเป็น องค์สันติราช ทรงช่วยข้ายามต้องการ ทรงเป็นความหวังผู้ฟื้นใจข้า ข้าจึงก้มกราบพระองค์ ทุกครั้งพระองค์เฝ้ามองอยู่ ทรงช่วยข้ารอดปลอดภัย ข้าจึงนมัสการ ด้วยสุดใจ แทรกซองสรรเสริญพระองค์ พระองค์ผู้เดียวคู่ควรพระสิริ พระองค์ผู้เดียวสมควรสรรเสริญ เรานมัสการเทิดทูนพระบิดา เราปรารถนา อยากชมภาพพระ พระองค์ผู้เดียวคู่ควรพระสิริ พระองค์ผู้เดียวสมควรสรรเสริญ เพราะเรารักพระองค์ เราจึงยกพระนามพระองค์
พระเจ้าผู้ทรงเป็นองค์สันติราช พระองค์ทรง ฮาเลลูยา ช่วยกู้ในยามที่ข้าพระองค์นั้นต้องการ และพระองค์ทรงเป็นความหวังของข้าพระองค์
พระองค์ทรงเป็น องค์สันติราช ทรงช่วยข้ายามต้องการ
และทรงเป็นความหวังของข้าพระองค์
ทรงเป็นความหวัง ผู้ฟื้นใจข้า ข้าจึงก้มกราบพระองค์
และทุกครั้งที่ข้าพระองค์รอคอยพระองค์
ทุกครั้งพระองค์เฝ้ามองอยู่
ทรงช่วยข้าตลอดเวลา
ช่วยข้ารอด
ข้าจึงนมัสการด้วยสุดใจ แสกสองสรรเสริญ
พระองค์พระองค์ผู้เดียวคู่ควรพระสิริพระองค์ผู้เดียวสมควรสรรเสริญ เรานมัสการเทิดทูน พระบิดา เราปรารถนา อยากชมพระพักตร์ พระองค์ผู้เดียวคู่ควร พระสิริ พระองค์ผู้เดียวสมควรสรรเสริญ เพราะเรารักพระองค์ เราจึงยกพระนามพระองค์
พระเจ้าทรงเป็นผู้เดียวที่สมควรแห่งการสรรเสริญ
พระองค์ผู้เดียวคู่ควรพระสิริพระองค์ผู้เดียวสมควร สรรเสริญ เรานมัสการเทิดทูน พระบิดา เราปรารถนา อยากชมพระพักตร์ พระองค์ผู้เดียวคู่ควร พระสิริพระองค์ผู้เดียวสมควรสรรเสริ
เพราะเรารักพระองค์
ญ เพราะเรารักพระ
เราจึงยกนามของพระองค์
องค์ เราจึงยกพระนาม
ที่จะนมัสการพระองค์และขอพระองค์ทรงสถาปนาใจของข้าพระองค์เป็นบัลลังก์ของพระเจ้า
นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป เป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่
ยกเสียงนมัสการขึ้น
นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่นี่
พระเยซู
พระเยซู เราน้อมรับพระองค์ ประกาศพระองค์เป็นราชา
พระองค์ทรงสถิตที่นี่
สถิตที่นี้ อยู่ท่ามกลางพวกเรา เรายกพระองค์นมัสการ
นมัสการพระองค์
นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่
ยกใจของเรานมัสการพระองค์
นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่
เชิญพระเยซูประทับที่นี่
เชิญพระเยซูประทับที่ เราบูชาพระนามพระเจ้าพระบิ ดา เราบูชาพระนามพระเจ้าพระเย องค์พระวิญญาณ เราสรรเสริญอธิษฐานขอบพระคุณเป็นพยานนมัสการ เรามานมัสการพระเจ้าด้วยดวงใจ เรามานมัสการพระเจ้าด้วยวิญญาณ เรายกพระองค์ แสวงหาด้วยความรักด้วยชีวิตด้วยสิ่งสิ้นสุดใจ พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ฮาเลลูยา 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 ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา Jesus
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา Lord
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
พระเจ้าของเรา
ยิ่งใหญ่
เราจะยกเสียงของเราบูชาพระนามของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่
เราบูชาพระนามพระเจ้าพระบิดา เราบูชาพระนามพระเจ้าพระเยซู องค์พระวิญญาณ เราสรรเสริญอธิษฐานขอบพระคุณ เป็นพยานนมัสการ เรามานมัสการพระเจ้าด้วยดวงใจ เรามานมัสการพระเจ้าด้วยวิญญาณ เรายกพระองค์ แสวงหาด้วยความรักด้วยชีวิตสิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจ
เราบูชาพระนาม
เราบูชาพระนามพระเจ้าพระบิ ดา เราบูชาพระนามพระเจ้าพระเย ซู องค์พระวิญญาณ เราสรรเสริญอธิษฐานขอบพระคุณเป็นพยานนมัสการ
เรานมัสการพระองค์
เรามานมัสการพระเจ้าด้วยดวงใจ เรามานมัสการพระเจ้าด้วยวิญ
เราจะยกพระองค์ขึ้น
เรา
และแสวงหาความรักของพระเจ้า ด้วยสิ้นสุดใจของเรา สิ้นสุดความคิด โดยไม่มองสถานการณ์รอบใดๆเพราะพระเจ้าเรายิ่งใหญ่
พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ฮาเลลูยา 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 ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา Jesus
ฮาเลลูยา
เราจะสรรเสริญในความเป็นพระเจ้าของพระองค์
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่
พระเจ้าของเรา ยิ่งใหญ่
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาเราจึงนมัสการพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจของเราฮาเลลูยา
เมื่อนมัสการพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจ เชิญองค์พระวิญญาณประทับอยู่ในใจ ทรงกันไว้ท่ามกลางพวกเราที่นี่ให้ชีวิตเต็มการ อัศจรรย์และเต็มล้นด้วยไฟ พระวิญญาณ
ให้เรานมัสการพระองค์
เมื่อนมัสการพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจ เชิญองค์พระวิญญาณประทับอยู่ในใจ ทรงกันไว้ท่ามกลางพวกเราที่นี่ให้ชีวิตเต็มด้วยการอัศจรรย์และเต็มล้นด้วยไฟ พระวิญญาณ
โปรดเจิมเราพระเจ้า
โปรดเจิมเรา เจิมใจ เรา ด้วยฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์
โปรดเทการเจิมลงมา
โปรดเจิมเรา เจิมใจ เรา ให้เต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ
โปรดเจิมหัวใจเราด้วยพระองค์
โปรดเจิมเรา เจิมใจ เรา ด้วยฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์
เทการเจิมลงมา
โปรดเจิมเรา
เจิมใจ
เรา ให้เต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ
เมื่อนมัสการพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจ เชิญองค์พระวิญญาณประทับอยู่ในใจ ทรงกันไว้ท่ามกลางพวกเราที่นี่ให้ชีวิตเต็มด้วยการอัศจรรย์และเต็มล้นด้วยไฟ พระวิญญาณ
ให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจของเรา
เมื่อนมัสการพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจ
เชิญองค์พระวิญญาณประทับอยู่ในใจ ทรงเคลื่อนไหวท่ามกลางพวกเราที่นี่ให้ชีวิตเต็มด้วยการอัศจรรย์ให้เต็มล้นด้วยไฟพระวิญญาณ
เทการเจิมพระเจ้า
โปรดเจิมเรา
ใจ เรา ด้วยฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์
โปรดเจิมเรา เจิม
ใจ เรา
ให้เต็มล้น
ด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ
โปรดเจิมเราพระองค์
โปรดเจิมเรา
เจิม
ใจ เรา
ด้วยฤทธานุภาพ
ยิ่งใหญ่ของพระองค์
โปรดเจิม
เรา
เจิม
ใจ เรา
ให้เต็มล้น
ด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ
โปรดเจิมเรา
โปรดเจิมเรา
เจิม
ใจ เรา ด้วยฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์
โปรดเจิมใจของข้าพระองค์
โปรดเจิมเรา
เจิม
ใจ เรา
ให้เต็มล้นพระองค์
ให้เต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ
ให้เต็มล้นพระเจ้า
ให้เต็มล้น
ด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ
ให้เต็มล้นด้วยเถิดพระองค์
ให้เต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ ให้เต็มล้นด้วยไฟแห่งพระ วิญญาณ